ท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับช่อง ตอนนี้ยังไม่บอกชื่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลัง อยู่ในท่าผีนะครับวันนี้เราขับรถอยู่นะ แป๊บนึงนะทุกคน นี่เพื่อนของเราขับรถอยู่นะ จริงๆรถเราไม่ใช่นะฮะ รถเราคือใต้โต๊ะนั่นแหละ ใช่นั่นแหละรถเรา คือวันนี้เนี่ยเป็น วันที่เราต้องการที่สูดยาไปเอามาลิ้นของคุณครูที่เขาต้องการนะฮะ
บังบัง
เพราะว่าวันนี้เราก็จะมา
ผีหลอก
ลงคลิปท่าท้าผี
เคเอเคสไป
เนี่ยเรามีเล่าเรื่องให้ฟังนะ มีเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเมื่อคืนว่าเรานอนอยู่ใช่ไหมเราขาพาดเตียงใช่ไหม แล้วก็รู้สึก เราทำตีนแบบแบบนี้ทุกคน
แป๊บแป๊บอืม
ทำแบบเนี้ย แต่ว่า มีคนบีบเท้าเราเว้ย ทุกคนว่ายังไงฮะ มันแบบ มันมีผีอ่ะ ทุกคนเอาไงดี มันมีผีจริงๆนะ คือเราไปสามรอบทุกชม เชื่อไหม มันตรงเท้าเราอะนั่นแหละมันมีจริงอะเนาะ
อืม
ไม่เชื่อถามคุณบุ๊กเลยฮะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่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 
ประสบการณ์ที่พูดอย่างนั้นคุณรู้สึกยังไง
ผมก็รู้สึกว่ามันมีผีหลอกครับ
เองก็บอกว่าขนลุกมากเลยครับ
ขนลุกมากครับ
โอ้ยในวันนั้นเนี่ยขนลุกมากเลยนะครับดูดิ แต่ยังไม่ขนลุกมากเพราะว่าวันนี้มันเช้านะฮะ
ครับ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะลงคลิปผีมาให้ดูนะครับวันนี้ วันนี้ใช้โทรศัพท์นะ เพราะว่าตอนนี้โอ้โห ตอนนี้ไม่ไหวแล้วโอ้โหทุกคน อ่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เอ้ย สวัสดีทุกคนนะฮะ บ๊ายบาย
เคเค